ผู้หนีภัยการสู้รบชาวเมียนมาทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาต่อเนื่องนะคะ หลังการสู้รบระหว่างทหารกะเหรี่ยงฝ่ายต่อต้าน สภาบริหารทหารเมียนมา และกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ กับฝ่ายทหารเมียนมา และพันธมิตรกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกลุ่ม บี จี เอฟ บริเวณชายแดนไทยเมียนมาเริ่มคลี่คลายลงไป แต่พื้นที่ที่อยู่ห่างไปจากชายแดนไทยราวๆ สี่ถึงห้า กิโลเมตร ก็ยังพบเสียงหรือสัญญาณการสู้รบอยู่เป็นระยะค่ะ ซึ่งศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาด้านจังหวัดตากระบุว่าไม่ส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนไทยตามแนวชายแดนนะคะ ซึ่งในขณะนี้ยังคงมีผู้หนีภัยราวๆ สามพันสองร้อย คนกระจายตัวอยู่ในอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอด จากจำนวนผู้หนีภัยนับหมื่นคนที่ข้ามพรมแดนมาในช่วงสัปดาห์ก่อนค่ะ ขณะที่ผู้ประกอบการส่งออกและนำเข้าสินค้าในพื้นที่ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ต้องชะลอการสั่งสินค้าจากกรุงเทพและงดสั่งสินค้าผ่านแดน เพราะไม่มีผู้ประกอบการชาวเมียนมาเข้าไปลำเลียงสินค้าเข้าไปในพื้นที่ชั้นใน ทำให้หน้าด่านพรมแดนถาวรทางบกไทยเมียนมา แม่สอดเมียวดีเงียบเหงานะคะ รถยนต์ที่เคยบรรทุกสินค้าก็ลดจำนวนลงไป ส่วนรถสินค้านำไปส่งได้เพียงแค่เมืองเมียวดีเท่านั้น ฝ่ายต่อต้านทหารเมียนมาประกาศห้ามใช้เส้นทางสายเอเชีย หรือช่วงเมียวดีกอกะเหล็ก ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายนไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะ